ไป ไปแล้ว เบิดชะเงกชะเงกไปแล้วพี่น้อง อยู่ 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 ไปไหน เข้าคอก คอกอยู่ทางไหน คอกไม่ได้อยู่ทางนั้น เออ อยู่ทางนี้ ไป ไป ไม่ใช่ทางนั้น คอกด้านบน ไปกระถินแล้ว แล้ว แล้ว ไปโน่น ไปโน่น ไป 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 ไปทางนี้ ไปทางนี้ ไป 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 โอ้ย อันนี้ยังไม่ได้ลดเลยแอน อาจจะไปเดินเล่น จะเข้าคอก ไป โอ้ย ดอกไม้ไม่ได้ลดเลย นี่มันเหี่ยวไปแล้ว ไป ไป อย่าไปเหยียบเด้อ ไป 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 ไปกินกระถิน ไป ไปกินกระถิน ไป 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 เก็บกระถิน ไป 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 โน่น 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 บุญเหลือ บุญรอด อ้าว อ้าว จะไปขี่ปั่นจักรยานไฟฟ้ากับน้อง บุญเหลือ บุญเหลือไปแม่ ไป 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 บุญรอด เร็ว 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 เร็ว
เร็ว เร็ว เร็ว เอ๊
ได้แล้ว ได้กินแล้วป้าย ทีนี้กลับบ้าน เอาลงไปผูกนาเลยได้ไหมนี่
ฮะ
เอาลงไปผูกที่นาเลย อ่ะ เอาเบกมาเอางัวเข้าคอกเร็ว จ้า เอามาเอางัวเข้าคอกเร็ว เบก เบก
เรามากินต้น
เอา
มากินต้นไผ่อีก เอา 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 จับได้ไหม
<laughs>
ไอ้ตัวนี้มันท้องอยู่
มันท้อง
จับได้ไหม
เอาจับดู จับดู
เอามา จับมา
จ้า อู้ อะไรร่วงลงมาเลย ป้าอยู่ออฟฟิศ
ที่วางเชือกนั่นแหละ
<laughs>
รถยอมปล่อยเลยย่าเอ้ย
เหรอ ชอบใช่ไหม ไปหาป้าบ่
ไหว้ปู่ด้วย
ป้าปู่ ทูบอยู่ศาลาหอพระ
ไปไหว้นู่น
เอาไปไว้นู่นค่อยมันเปิดมันเข้าออกร้านกาแฟมันยาก
ไม่เห็น
ค่อยก็เลยไปไว้นู่นเลย
เอาไอ้นั่น
ศาลาจำลองอะไรก็ไฟแช็กอยู่นั่นเลย
ไปเช็ค
อยู่ เดี๋ยวนะ
อ๋อใส่
บ่แมน
ส่งวัวก่อนครับส่งวัวส่งเบคก่อน
<laughs>
ลงไป
อ่ะไปไป ไปกลับกลับกลับบ้านกลับบ้าน ไม่เอาต้นปอเทืองเขาไม่ให้กินเขาให้เอามาโชว์ เป็นดอกแล้วนะคะดอกเริ่มแล้ว
เดินไปข้างหน้าสิเดินไปข้างหน้าสิ ญาติชาวบ้าน
คุณส่งวัวครับพ่อ
ครับ ขับยังไงให้มีแผล
<laughs> ไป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 
ได้เวลาพาแม่ลูกเข้าบ้าน
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย กลับบ้าน
แม่มันยังไม่อิ่มเพราะมันท้องอยู่
อ่าใช่
มันก็เลยจะแวะกินเลยก่อนเลย เออนั่นแหละมันชอบกินกระถิน
<laughs>
มันไม่ทำอะไรหรอมันได้กินกระถินมันก็ดีใจแล้วถ้ามันหอมได้มันหอมเองแล้วเนี่ย
น่ากลัว มีรถมาครับ
ชอบละสิ บุญรอดชอบกินกระถินเด็กหญิงบุญรอด เดี๋ยวแม่เห็นมันแอบมา แม่มันเห็นแม่มันจะมีเรื่อง บุญรอดแม่มันชื่อบุญเหลือ แม่บุญเหลือก็เลย มาให้ลูกดีถึงก็มา
อะไรนะ ป้าย
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ไม่ต้องแวะแล้วไม่ต้องแวะไม่มันมืดแล้ว
ไป อันไหนห้อยเอาเข้าบ้าน
มันมืดแล้วไม่ต้องแวะ
ดูมันจะแวะ
อาจจะมีต้นมะขามเหรอ อ๋อมันคันเนี่ย
ใช่ มันคัน
มันคันมันก็เลยเอาตัวไปถูกับต้นไม้
อ่า ใช่
ไป
ไปมืดค่ำแล้ว
น้ำอีกเหรอ เมื่อกี้ก็กิน
ยังไม่อิ่มเอาอีก
แวะทุกที่ที่มีน้ำเหรอ
ทุกที่ที่มีน้ำ
อ้าวนะจะแวะทุกที่ที่มีน้ำเลยนะฮะ
เราก็ต้องให้อาหาร มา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 
แวะกินน้ำก่อนนะครับแวะกินน้ำ
เอาให้อาหาร มาแล้ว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 เมียวเมียวเมียว
นอกจากวัวที่ต้องดูแลแล้ว
เมียว นอกจากงัวแล้วก็มี
ต้องมีหญ้าขากล้องกับไว้ริมถนน
ไม่เอา อะไรนี่มามามาเมียวเมียว
นอกจากวัวที่ต้องเลี้ยงก็ต้องมีแมวอีกนะแมว
มีแมวอีกพี่น้องเอ
อีกส้องตัวของดาด้าอยู่ตรงนี้นะ
ย ทั้งแมวทั้งหมาทั้งอะไรทั้งงัว
ไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะ เข้าบ้านเลย
มามามาแล้วแล้วแล้ว
ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านโอ้ยมืดแล้วมืดแล้ว
มาเลยมากินเลย
ไปไปไป ไปพอแล้วพอแล้วไม่แวะไม่แวะ
นี่มา มานี่มานี่มากินนี่นี่เร็ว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 นี่นี่นี่กิน มานี่นี่อ่ะมากินนี่ขึ้นมา ขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมากระโดดกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นเร็ว กระโดดขึ้นนี่กระโดดขึ้นกินเลยนี่กระโดด มากระโดดขึ้นเลยอ่ะกินกินด้านบน ถ้ากินด้านล่างมันจะ ไม่ทันหมาหมาจะมากินอ่ะกินนั่งกินเลย นั่ง
เข้าบ้าน ไปทางโน้น
ไม่ยอมเข้า
โอ้ยนี่เขาบอกว่า ดื้อเหมือนวัวเหมือน พูดไม่รู้เรื่อง
<laughs>
โอ้ย วัวอยากได้แสนให้แสน ไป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  วันนี้เราก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ตากไว้ตรงนู้นหน้าออฟฟิศตรงลานหลวงปู่นะครับ เตรียมแยงเตรียมพื้นที่เกี่ยวไว้
เสือ มา จะเอาไปแล้ว
เตรียมพื้นที่ตากข้าวไว้ประมาณสักนะ80กระสอบนะฮะ
ใช่แล้วจะมาว่าจังไร
น่าจะได้ไม่ถึง18 <laughs> คาดหวังว่าจะได้ข้าว80แต่ได้จริงน่าจะไม่ถึง18นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ได้เยอะอยู่
ถึงกับอึ้ง
กระสอบนั้นเยอะอยู่ดิ
เยอะเหรอเอามาลุ้นกันนะอีกประมาณ 4-5 วันหลังตากข้าวเสร็จ ถึงจะรู้ตัวเลขที่แท้จริงนะฮะว่าเราจะได้กี่กระสอบนะครับผมนะครับ
20ขึ้นอยู่แล้ว
พี่เสือก็คาดว่ามันน่าจะมากกว่าปีที่แล้วนะปีที่แล้วเราได้22เนาะ นี่นะสมาชิกใหม่ที่พาวัวเข้าคอกนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่
ชื่อบุ๊คครับ
อน้องบุ๊กนะฮะ
คนนี้อะที่เล่นเทควันโด
ใช่นี่ระดับโอ้ใกล้ทีมชาติแล้วใช่ไหม นะฮะใกล้ถึงทีมชาติแล้วนะฮะ
แล้วน้องเสื้อแดงเล่นไหม
ไป เล่นทั้งคู่เลย อันนี้ชื่อพี่บุ๊กใช่ไหม พี่เบ๊กกับน้องบุ๊ก หลานของป้าไทยบ้านนะฮะ มาส่งป้าไทยบ้านมาถึงตอนกี่โมงนะป้าไทยบ้านมาถึงกี่โมง น่าจะประมาณช่วงที่เราไปซื้อของบ้านม่วงนะย่าเนาะ นะช่วงที่เราไปซื้อของบ้านม่วงนะป้าไทยบ้านมาถึงนะประมาณสัก นะ บ่ายโมงครึ่ง บ่ายสอง นี่แหละนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นรถเกี่ยวข้าวก็มาประมาณสักบ่ายสองนะครับ ย่า
โอ้ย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 
พงสุดา ถ้างั้นเราต้องเอาฟางมาไว้ในรางให้เขาใช่ไหม
ใช่ต้องเอาฟางมา
ต้องเอาฟางในทุ่งนาเนาะ เราก็ไปโกยใส่เข่งมาใช่ไหมย่า
ใช่ใส่ถุงมา
นะเดี๋ยวเราจะต้องไปโกยฟางนะฮะ
เราต้องไปเอาฟางมาให้มันนะ ถ้านั้นมันไม่มีอันกินจนตอนเย็นเลย
เพราะมันกินทั้งคืนอีกนะ ไป
เข้าเรียบร้อยนะ
ไปโกยฟาง จะต้องไปโกยฟางมาให้เขากินตอนดึกนะฮะ ลงได้หรือเปล่าพงสุดา
ลงได้อยู่แต่ขึ้นแล้วไม่ได้
ถ้าขึ้นไม่ได้จะทำยังไง
ให้เสือเข้าไปแบกขึ้น
อ้าวนะเดี๋ยวตั้งกล้องเอาไว้ตรงนี้นะฮะเราจะไปโกยฟางนะครับ
แบ กฟางนะไม่ได้แบกหญ้า แบกฟาง
เราจะไปโกยฟาง
โกยฟางแล้วให้เสือแบกขึ้นไปให้งัว เพราะว่าให้มันกินทั้งคืน
ใช่
ไปเลยแบบนี้เลยไปแล้ว
ฟางแบบนี้เขาเอาไปอัดก้อนได้ใช่ไหม
ได้ให้มันแห้งก่อน
อ๋อแต่ต้องแห้งก่อน
ต้องแห้งก่อนแต่ตอนนี้มันไม่ได้มันเปียกอยู่
อ๋อยังอัดก้อนไม่ได้ต้องแห้งกว่านี้หน่อย อ๋อ
ไปเสือแบกขึ้นไปเลย
ไม่จะเขาจะมีรถอัดอยู่นะ
อืมใช่เขาจะมีรถอัด
ใช่จะมีรถอัด
รถอัดก็จะวิ่งเก็บจนมันจำดินเลยอ่ะ
ไหนอยู่ไหนหูมันอยู่ไหน
หาหูหาวนี่เจอแล้ว
ไป เอาแบกขึ้นเลยแบกขึ้นบ่าเลย
อยากขึ้นบ่าเลยเหรอ
แมนไปเลย
ไปป่ะได้อยู่ได้อยู่
หรือจะขึ้นทางไหนทีนี้
ไปทั้งจ้า
ทางกล้องนี่แหละทางกล้องนี่แหละ แอดเสือ น้ำหนักน่าจะประมาณ10 ตันนะ
อุ้ย
หนักประมาณเท่าไหร่เสือ
หนักจะประมาณ12 กิโลครึ่ง
เออเอาไปได้แล้ว
มันมองแล้วมันมองแล้วเอาอะไรมาให้กูกินกูไม่อยากกินกูอยากกินหญ้ามันบอกงี้
<laughs>
แต่มันยังเขียวอยู่เนาะ
กินฟางกินฟางกินฟางต้นใหม่มาสดหอมหอมแล้วมากินแล้ว
ฟางที่เปียกๆฟางที่สดๆกินเลยมันสด
แล้ว
มาสดสดหอมหอมเนี่ยไม่กินก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ใช่ ไป
กินไปกินไปเนี่ยเพิ่งมาใหม่เนี่ย
ใช่
กินแล้วย่ากินแล้ว
กินแล้วใช่ไหมนั่น
กินแล
มันส้ดเลยเนาะมันแซ่บด้วยนั่น
ว
เดี๋ยวตักอันนี้ ตักอันนี้ให้ ลุงกินอันนี้ให้ก่อน
อะไรยังปุ๋ยบ่
เพราะว่าจะตักให้ย่าเราก็ลืม
อ๋อ
จะไปใส่อันนี้เสียเอ้า
นึกว่าจะไม่กินฟางนะฮะที่สุดแล้วเขาก็กินนะคุณผู้ชมนะฮะ เอ๊ะเก่งเก่งเก่ง นะฮะแล้วก็ไม้ไผ่นะฮะที่อยู่ตรงรางหญ้าเนี่ยเราก็
อย่าเอาออก
ตัดออกแล้วนะฮะหญ้าชิตัดออกแล้วนะ
โล่งเลยนะทีนี้นะ
อย่า
มีคอมเมนต์มาจากหลายท่านนะบอกว่า มันทำให้วัวกินหญ้าไม่สะดวกนะมันต้องยื่นคอ
เอาออก
โผล่หัวออกมาอย่างยากลำบากนะฮะ
อย่างยากลำบาก
เราก็เลยตัดสินใจว่า ตัดออกนะฮะคุณผู้ชมนะก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะ เขาสามารถยื่นคอออกมากินหญ้าได้อย่างสบายสบายนะ หญ้าถ้างั้นพรุ่งนี้เราก็ผูกไว้ในนาเลยได้ไหม ใช่ไหม
ปลูกเลยตอน
ได้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เราเอาลงไว้ในนาเลยแหละ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเราก็ผูกไว้ในนาเราเลย
แมน ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเราก็จะทำแปลงผักอีก
แล้วจะเริ่มทำแปลงผักปลูกผักเองอ้าว โครงการ บิ๊กโปรเจกต์ ของ YouTube นะฮะ
เพราะว่ามัน
รถไถมา
ให้บอกมือไทยให้
จะปลูกผักอะไรดีเนาะที่ปลูกไว้แล้วโตไวไร้แมลงรบกวน คุณผู้ชมช่วยแนะนำมาได้นะฮะปลูกผักอะไรดีนะครับผมนะ มีผักอะไรที่คิดว่าปลูกแล้วโตไว แมลงก็กลัว เป็นไง
ผักอะไร
ชอบไหม หญ้าใหม่หอมๆเนี่ยชอบไหมชอบไหม โอ้เสียงเกลียวเนาะ
กวางตุ้ง
เสียงเกลียวกรึบกรึบกรึบนะฮะ
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
กี่กระสอบย่า
สองเดี๋ยวเอากระสอบให้แกไปใส่ ให้แกมาตะเกียงแล้ว
อะไรนะ
ให้คุณอนุวัฒน์
เอาไปใส่อะไรอ่ะ
แกจะไปใส่ไม่รู้แกใส่อะไรในบ้านแกน่ะเมื่อกี้แกบอก
สวัสดีครับคุณสมใจ นะ คุณรัตนา
มันไม่เต็มมันไม่เต็มกระสอบให้เขาเอาไปสองกระสอบนี่แหละ
พี่พารดีนะฮะน้องจะได้กินปลาสดๆแล้วจ้าครับผมนะ
ต่อไปนี้เราไม่ได้เอาออกจากนี่แล้วเราเอาลงไปไว้นาเลย บอกคุณอนุวัฒน์ด้วยนะมาเอาเลยนะฝากให้แล้ว ไป
จริงหัวก้อยกระโดดกัดแล้วเนี่ยตอนนี้
กินนะ
ดูคลิปรถเกี่ยวข้าว เทข้าวขำจนท้องแข็ง
เหรอ
ก็พี่เสือบอกว่าเขาจะได้สัก30จะได้เท่าไหร่กันแน่นอน
อ่า
FC ก็เลยขำไงเพราะโม้ไว้ทุกเช้าไง
อ๋อ
ทุกเช้าก็โม้เอาไว้ว่าจะได้เท่านู้นเท่านี้ไง
อ๋อ